สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ นิทรรศการ Land Form นะครับว่าภูมิลักษณ์นะครับที่ SAC Gallery นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเปิดให้เข้าชมนะครับ เป็นนิทรรศการของ ศิลปินทั้ง ญี่ปุ่นแล้วก็ศิลปินไทยนะครับ ก็ ผมนะครับชนนะครับ แล้วก็
หลินค่ะ
หลินนะครับ จะรับหน้าที่นำชมในวันนี้นะครับผ่านไลฟ์ซูมนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะเข้าเรื่องชิ้นงานเนี่ยผมอยากจะเกริ่นเรื่องที่มาที่ไปของชื่อ Landform นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องหลินอธิบายก่อนกันครับ
ค่ะก็นิทรรศการ Land Form นะคะ มันมาจากไอเดียของตอนที่เราได้โจทย์จากทางศิลปิน แล้วเราก็ร่วมพูดคุยกับทางอากิระคุณอากิระอิชิมุโระที่เป็นศิลปินที่วาดภาพทางด้านหลังนี้ ซึ่งมันพูดถึงเรื่องของความเป็น Anthropocene ทีนี้เรามาตั้งคำถามกับความเป็น Anthropocene ว่ายังไงจากวัตถุที่ศิลปินทำงานคือหิน ซึ่งหินในที่นี้ค่ะ มันเป็นหินที่พาเราไปเจอกับภูมิทัศน์รูปแบบต่างๆ landscape ในรูปแบบต่างๆ คือเป็นการอ่านประวัติศาสตร์ผ่านทางก้อนหิน มันก็เลยกลายเป็นไอเดียของการฟอร์ม รูปแบบหรือพื้นที่บางอย่างขึ้นมา
เดี๋ยวจะให้ดูทางชิ้นงานเต็มๆนะครับด้านนี้นะฮะ จากบทสนทนาที่เราได้คุยกับคุณอากิระนะครับ ก็ ทำให้เราพบว่าสิ่งที่เขาว่านี้จริงๆแล้วเขามองเป็น landscape นะครับ ตอนแรกเราก็แปลกใจเองว่า landscape อย่างไรนะฮะแต่จริงๆแล้วมันคือ landscape ที่เป็นการมองภาพตัด ลงไปในชั้นดินนะครับ ซึ่ง เราจะเห็นการแทรกสีต่างๆทิศทางหรือว่ารอยเส้นของตัวสินแร่ที่อยู่ในชั้นหินนะครับ ว่ามันหลายทิศทางอย่างไรนะฮะซึ่งจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่า คุณอากิระเนี่ยไม่ได้ วาดตามแบบหรืออะไรนะครับ แต่ว่าเขาวาดจากการ study ชั้นหินหรือว่า การภาพตัดของหินของก้อนหินแต่ละชนิดนะครับจากการ study มานานหลายปีเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมี แบบ imagination ขึ้นมาเกี่ยวกับ ภาพของ ชั้นหินแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า landscape ของเขาอะนะฮะ แล้วมันก็มีความไปพ้องอย่างที่น้องหลินบอกว่ามันไปพ้องกับ ภาพจากกล้องจุลทรรศน์ระดับไมโครนะครับของ ชั้นหิน
ธรณีวิทยา
ครับในทางธรณีวิทยานะครับ ก็ งานของคุณอากิระเนี่ยจริงๆแล้วจะมีเป็นซีรีส์หลายซีรีส์นะครับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ ongoing อยู่นะครับกำลังทำอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ความน่าสนใจคือ ในซีรีส์ชุดนี้ทำให้เขาถูกสนใจขึ้นมาเพราะว่าในการพูดเรื่อง ชั้นดินหรือแอนโทรโปซีนเนี่ยณตอนนี้มันเป็นวาระที่ค่อนข้าง ใหญ่ ซึ่งคุณอากิระบอกว่าในปีพ.ศ. 2567 ใช่ไหมครับจะมีซิมโพเซียม ที่นานาชาติเนี่ยเขาจะไปที่
เบ็ด
เบปปุนะครับเมืองเบปปุเนี่ยที่เป็นเมืองที่แทบจะไม่ถูกมนุษย์แตะต้องเท่าไหร่เนี่ยครับ เขาจะไป ประชุมกันว่าการบัญญัติ ยุคสมัยที่เราชอบพูดกันว่าแอนโทรโปซีนเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หรือยังมันถูกรับรองหรือยังนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจเพราะว่า ถ้าเกิดว่าแอนโทรโปซีนมันถูกรับรองขึ้นมานะครับมันก็ทำให้ เห็นว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผ่านมาในจักรวาลเพียงแค่พริบตาเดียว
ช่วงเวลาเดียว
ช่วงเวลาเล็กๆสั้นๆนะครับ เรากลับ สร้างสมัยใหม่ขึ้นมานะฮะที่มันต่อจากยุค
จริงๆแล้วจากที่พี่ชนพูดนะคะนี่เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆด้วยความที่แอนโทรโปซีนเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกบัญญัติเพราะว่ามันก็ยังมีข้อถกเถียงในหลายๆอย่างในหลายๆมุมว่ายุคสมัยที่มันเริ่มต้นแอนโทรโปซีนจริงๆเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อไหร่เพราะคำว่าแอนโทรโปเนี่ยมันมาจากภาษากรีกที่แปลว่ามนุษย์และซีนเนี่ยก็คือใหม่มันคือการบัญญัติยุคสมัยใหม่ที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลงของโลกความผันผวนของโลกที่เกิดจากมนุษย์ซึ่งมันก็พูดได้ว่าเกิดตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเมื่อประมาณ300กว่าปีที่แล้วหรือตั้งแต่มีมนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกนี้เมื่อ
ครับ
14,000 ถึง 15,000 กว่าปีที่ผ่านมาตรงนี้มันก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ที่มันยังไม่จบมันยังเป็นข้อถกเถียงที่ยังใหม่อยู่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนที่สุดที่เห็นได้จากแร่ธาตุในชั้นหินที่ คุณอากิระเองเนี่ยเอามาใช้ในการสื่อสารผ่านงานภาพวาดตรงนี้คือความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแน่ๆแล้วมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแร่ธาตุใหม่ๆที่เกิดขึ้นจาก น้ำมือของมนุษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแแล้ว
นั่นแหละครับ Anthropocene ที่มันมีความหมายถึงยุคสมัยของมนุษย์เนี่ย มันเลยเป็นคำที่น่าสนใจมากแต่ว่า เราไม่ได้ คิดว่านิทรรศการนี้จะ เป็นการบอกเล่าเรื่องการรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเราต้องการแชร์ เรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับ โลกที่กำลังเปลี่ยนไป โดยมีมนุษย์เป็นตัวแปรนะครับนิทรรศการนี้ เราถึงมีศิลปินทั้ง3คนนะซึ่งมีคุณอากิระอิชิกุโระนะครับแล้วก็มีคุณติณภัทรชัยสิทธิศักดิ์นะครับหรือว่าบ๊อบนะฮะ แล้วก็มีพี่เล็กนะครับเล็กเกียรติศิริขจรนะฮะซึ่งเป็นช่างภาพที่เรารู้จักกันดีนะฮะ
ยังไงคะไปพาไปดู
ครับเราไปดูงานของคุณบ๊อบติณภัทรนะครับด้านนี้ครับเชิญครับ นี่นะครับเป็นชุด เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจชุดหนึ่งนะของบ๊อบติณภัทรนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะจิตรกรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะฮะ ชุดนี้เราจะเห็นว่า ภาพเนี่ยเกิดจากเส้นของ perspective ล้วนๆนะครับเดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะมาดู detail นิดนึงของชิ้นงานนะครับ มันจะเกิดจากเส้น element ที่เป็นเส้นอย่างเดียวนะฮะที่เกิดจาก perspective 2 จุดนะครับซึ่ง perspective เนี่ยมันมีนัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับโลกนี้ยังไงนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมไหมฮะ
จริงๆแต่อาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแบบเยอะมากแต่ว่าถึงค่อนข้างชอบรูปของ พี่บ๊อบติณภัทรด้วยความที่เขาใช้เรื่องของกรอบของความเป็น perspective ของเส้น vanishing line หรือว่า vanishing point ที่มันเกิดขึ้นนะคะมาค่อยๆสร้างฟอร์มซึ่งตรงนี้ถึงค่อนข้างรู้สึกตอนที่คุยกับพี่พลค่อนข้างรู้สึกว่างานมันสนุกเมื่อเอามาจับกับความเป็นโจทย์ของ Anthropocene ของอากิระเพราะว่ามันมีเรื่องของ เวลาเรื่องของ space เรื่องของพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของการทำงานของศิลปินที่มันทำให้เห็นรูปแบบ หรือภูมิลักษณะบางอย่างที่มันเกิดจากเส้นสาย
คือ perspective เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Anthropocene โดยตรงนะครับแต่ว่า มันมีความเกี่ยวข้องใน ทางอ้อมๆนิดหนึ่งนะฮะผมจะเล่าให้ฟังคืออย่างนี้ perspective เนี่ยต้องเท้าความไปว่ามันเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในยุคของเรเนซองส์ใช่ไหมครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคนที่คิด perspective ขึ้นมาคือฟิลิปโป บรูนาเลสกินะครับซึ่ง เขาเป็นทั้งสถาปนิก ศิลปินจิตรกรอะไรต่างๆนานาคือในแบบRenaissance man นะฮะคือเป็นคนที่มี ศาสตร์หลายศาสตร์
มีศาสตร์พร้อมกันหลายอย่าง
มีความรู้หลายอย่างนะครับ perspective เนี่ยมันทำให้เกิด ความเป็นสมัยใหม่แบบหนึ่งซึ่งมนุษย์สามารถเรียนรู้สิ่งที่ตาเห็น ถ่ายทอดความเป็นจริงสิ่งที่ตาเห็นได้นะครับ สามารถพัฒนาสถาปัตยกรรมใหญ่ขึ้นถูกการคำนวณมีมาตรฐานมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้น นะภูมิทัศน์มันก็เปลี่ยนนะครับแล้วประเทศไทยเนี่ย เราก็ มีส่วนหนึ่งที่เรา ต้องยอมรับว่า perspective ได้เข้ามาแล้วทำให้เราเป็นสมัยใหม่มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในยุคของหัวหินโขงนะฮะในการวาดภาพเนี่ยที่มีการนำ perspective มาใช้ถึงแม้จะยังไม่ได้ถูกต้องตามหลักการมากนะครับแต่ว่า มันทำให้เห็นว่า perspective เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่มนุษย์คิดและมนุษย์ทำนะครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์ ของที่เราเรียกว่าภูมิลักษณ์เนี่ยแหละครับ
ภูมิรักษ์
จากเส้น horizontal ก็มี vanishing point 2 จุดนะครับเส้นที่ตีเข้าอย่างเดียวเนี่ยแค่เส้นนะมันทำให้เกิดพื้นที่ขึ้นมา มันเปิดองค์ประกอบกับพื้นที่แล้วก็เรื่องของฟอร์มนะครับฟอร์มเราจะเห็นเป็นลางๆว่าฟอร์มที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นฟอร์มพื้นฐาน เป็นรูปทรงพื้นฐานที่เกิดขึ้นมาจาก perspective โดยธรรมชาติของมันเองนะครับ มีอะไรเสริมไหมครับ
คือตอนที่เล่าให้ฟังค่ะค่อนข้างสนใจกับความที่เขาปล่อยให้ตัวกรอบของจุดต่างๆมันทำงานของมันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการระหว่างที่ศิลปินทำให้เกิดเส้นซึ่งในความภาพเป็นภาพลวงตาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะความตั้งใจของศิลปินแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมา ระหว่างที่ศิลปินทำงานมันเป็นความบังเอิญบางอย่างมันเห็นความสั่นไหวบางอย่าง ความเป็นไวเบรตของเส้นที่มันเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันแอบมีความพ้องกับธีมของตัวงานนิทรรศการเหมือนกันที่พูดถึงความเป็นสิ่งที่ธรรมชาติทำสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นด้วยสายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม ครับ นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานของ Akira Ishiguro ตอนแรกคนอาจจะคิดว่าเป็นงาน abstract หรือเปล่าหรือว่าไม่เห็นงานของคุณติณภัทรแล้วว่างาน abstract หรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่คือห่างไกลจากคำว่านามธรรมไปเลยคือจริงๆแล้วนี่คืองานที่
ออกแบบโลกแบบด้วย
ใช่ เป็นภาพที่มัน represent โลกของเราหรือความรู้หรือสิ่งที่มนุษย์เป็นองค์ความรู้ของมนุษย์ขึ้นมานะครับ แล้ว ในแนวคิดเรื่องที่ว่าโลกเปลี่ยนไปด้วยมนุษย์เนี่ย มันก็จะไปชัดเจนมากในภาพถ่ายของเล็กเกียรติศิริขจรนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ผนังนู้นนะครับ
มี อันนี้ระหว่างที่เดินไปมันก็จะมีแอบคั่นเวลาเล็กๆด้วย
ดูนี้
เศษทางด้านนี้ของกีฬานะคะ
นี่นะครับ
จริงๆ สามชิ้นนี้เป็นชิ้นที่รู้สึกว่ามันสนุกมากและมันน่าสนใจมากเลยค่ะแต่การที่อากิระเขาค่อยเปลี่ยนอันนี้ที่ดูกันใกล้ๆในจอเนี่ย สิ่งนี้คือแคนวาสนะคะ ไม่ใช่ตัวหินอ่อน
นี่คือทำให้เห็นว่าอากิระเนี่ย study โครงสร้างหรือ figure ของหินยังไงนะฮะแล้วก็มาที่2เนี่ย เขาเรียกว่า simplify มันออกมาเป็นสีเส้นนะครับเป็นโครงสร้างของหิน และอันที่3เนี่ยมันจะอธิบายได้ว่า วิวัฒนาการในงานของอากิระเนี่ยมาในจุดที่เป็นรูปแบบอย่างนี้ได้ยังไง
ได้ยังไง
นะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูงานของพี่เล็กเกียรติศิริขจรกันต่อ
ชิ้นไหนชิ้นนี้
ของพี่ชอบชิ้นนี้
ชอบชิ้น
ของพี่ ชอบชิ้นนี้
ผมชอบชิ้นนี้ ครับ
ใช่ไหมคะ
ผลงานชุดนี้ชื่อว่า Lost in Paradise นะครับซึ่งเป็น ชุดผลงานที่ทำในปี 2000 ประมาณราวๆ 2017 นะครับซึ่งเป็นความบังเอิญมากที่ ทั้งผลงานของคุณอากิระชิกุโระชุดที่เราดูมาเมื่อกี้นะก็ปี 2017 นะครับแล้วก็ ชุดผลงานของคุณจินภัทรก็ 2017 เหมือนกันนะครับ เป็นความบังเอิญอย่างหนึ่งนะครับ เราให้ดู ซีรีส์ Lost in Paradise นะฮะก็จะมีตัวละครเนี่ยครับ ที่ยืนหันหลังให้เรา อันนี้นะฮะมันทำให้เห็นว่าพี่เล็กเนี่ยเป็นคนที่มี background ในเรื่องของ painting นะครับเพราะว่าเรียนด้าน painting มาก่อนที่จะไปเรียนภาพถ่ายที่อังกฤษนะครับ ก็ชัดเจนว่ามีอิทธิพลของงาน Romanticism นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้ดีนะฮะของงานของแคสเปอร์เดวิดเฟเดริกนะครับที่มีมนุษย์ ที่เป็นองค์ประกอบหนึ่ง
ของธรรมชาติ
ของธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมนะครับที่มองออกไปข้างหลังมองไปแล้วเห็นสิ่งก่อสร้างเห็นธรรมชาติที่มันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้รู้สึกว่ามนุษย์เป็นแค่สิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับซึ่งงานของพี่เล็กเนี่ยจะค่อนข้างมาเติม ข้อมูลในเรื่องของแอนโทรโปซีนที่น่าสนใจมากที่มนุษย์เนี่ย แม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาในช่วงเวลาสั้นๆบนโลกใบนี้แต่ว่าเปลี่ยนอะไรไปเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวลองแพนกล้องนะฮะดูแต่ละภาพของซีรีส์นี้นะฮะ ก็จะให้องค์ประกอบที่คล้ายกันแล้วก็ บุคคลที่อยู่ในภาพนะครับดูจากชิ้นแรกนะบุคคลที่อยู่ในภาพนี้จะเป็นบุคคลที่อยู่ในละแวกนั้นจริงๆแล้วก็มีการทำ ศิลปินมีการทำสัมภาษณ์คร่าวๆว่า เขาเป็นใครมาจากไหนนะฮะซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยฮะ เป็นคนที่มาทำงานจากต่างจังหวัดมาจากต่างจังหวัดเข้ามาในเมืองหรือว่าในเขตปริมณฑลนะครับ หลายคนเข้ามานับ 20-30 ปีเลยนะครับ แล้วก็การมีอยู่ของเขาเนี่ยกับสภาพแวดล้อมตรงนี้ มันทำให้เห็นว่าธรรมชาตินะครับ มันพยายามลุกล้ำเข้ามาคืออธิบายว่า ในขณะที่มนุษย์พยายามจะสร้างธรรมชาติก็พยายามเอาคืนนะฮะ แล้วมันน่าสนใจว่าเวลาเราคิดถึงแอนโทรโปซีนเนี่ย สิ่งเนี้ยมันสำคัญมากก็คือ มนุษย์พยายามจะไปข้างหน้าจะไปสู่อนาคต จะสร้างหรือว่าพยายามจะ
พัฒนา
ทำให้ทุกอย่างมันเป็น modern มันเป็นยุคของสมัยใหม่เป็นยุคของมนุษย์นะฮะ แต่ขณะเดียวกันธรรมชาติก็พยายามจะเอากลับคืนไปเช่นกันนะครับ ซึ่งเราเริ่มรู้สึกได้เหมือนกันนะครับในเรื่อง ช่วงนี้มีน้ำ หนุนทะเลหนุนขึ้นมาใช่ไหมฮะ แอนโทรโปซีนมันถึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกแล้วนะครับมันใกล้เราคือไม่ใช่ใกล้อ่ะมันอยู่กับเราแล้วนะครับตอนนี้
อาจจะพูดได้ว่าเราก็คือเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในยุคสมัยที่อยู่ในช่วงตะเข็บหรือรอยต่อของความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ตัวเราเองเราก็ถ้าเรารู้มากพอหรือว่าทำความเข้าใจกับมันมากพอเราอาจจะมองภาพในอนาคตที่มันเปลี่ยนไปได้
ครับ
ในประมาณหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ ก็ จากงานพี่เล็กนะฮะผมอยากจะไปอีกผนังหนึ่งที่อยากจะเป็นบทสรุป นิดหนึ่งนะครับสำหรับนิทรรศการครั้งนี้นะครับ ผนังด้านนี้นะฮะเรา setting งานชิ้นหนึ่งของ
ที่
พี่เล็กนะฮะไว้โซนด้านนี้แล้วก็คู่กับงานของอากิระชิ้นที่เป็นคู่ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ ผมสนใจเป็นการส่วนตัวที่ทำให้รู้สึกว่าอันเนี้ย มันเป็นโฮปเวลใช่ไหมฮะ
ฮอปเวลค่ะคือจริงๆก็มีคุยกับศิลปินว่าในชุดนี้ค่ะถามว่าเขาชอบชิ้นไหนมากที่สุดส่วนตัวเขาอะทางพี่เล็กเองพี่เล็กเลือกชิ้นนี้เพราะว่าในคอนเซ็ปต์ของ Lost in Paradise เนี่ยมันเหมือนกับคน ต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพแล้วก็หลงอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพที่เขาคิดว่าจะเป็นที่ที่เขาได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งไอ้ตึกไอ้เสาต้นเนี้ยทุกคนจะรู้กันว่ามันคือเสาที่เกิดขึ้นจากอะไรและอะไรซึ่งมันหมายถึงความเป็นโฮปเวลคือความหวังถึงชีวิตที่ดีแต่ว่าชีวิตที่ดีนั้นอ่ะมันเป็นแค่ชีวิตที่ดีในจินตนาการมันไม่เคยเป็นชีวิตที่ดีหรือความหวังที่จะสำเร็จได้จริงอย่างเงี้ยค่ะทางศิลปินก็เลยรู้สึกว่าเขาเลือกชิ้นนี้มาที่สุดแล้วก็ค่อนข้างเป็นชิ้นที่เรารู้สึกว่ามันสามารถเล่าบริบท ความเป็นสังคมไทยณปัจจุบันที่มันร่วมสมัยกับเรื่องของ concept ที่ถูกสิ่งก่อสร้างที่มันถูกทิ้งเอาไว้จากน้ำมือของมนุษย์และการเข้ามาของธรรมชาติที่ดึงมันกลับไป ร่วมกันกับภาพของอากิระทางด้านซ้ายมือค่ะ
ครับ ก็โดยสรุปนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นแต่แรกคือ Land Form เนี่ยหรือภูมิลักษณ์เนี่ย ไม่ใช่นิทรรศการที่เราจะพยายาม บอกว่าพยายามมานั่งบอกว่า เราต้องรักสิ่งแวดล้อมนะเราต้องดูแลธรรมชาติหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันไม่ทันแล้วครับ <laughs> เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะต้องยอมรับว่า สิ่งที่เรากระทำมามนุษย์ได้สร้างขึ้นมากระทำมาเนี่ยนับร้อยร้อยปีเนี่ย มันปรากฏผลแล้วนะครับอย่างชัดเจนแล้วก็อยู่กับชีวิตเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องสังเกตและเฝ้าติดตามไปก็คือ landform ที่เราอาศัยนะครับ landform ของเราบ้านของเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนรูปร่างไปกำลังเปลี่ยนหน้าตาไปและ การ สนใจความสนใจในเรื่อง Anthropocene เนี่ย มันคือวาระที่ ร่วมสมัย นะฮะเป็นปัจจุบันมากๆที่ศิลปินเนี่ยหลายท่านบนโลกเนี่ยเริ่มคุยเรื่องนี้เริ่มพูดเรื่องนี้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับซึ่ง มันเป็นปรากฏการณ์ที่ ทางเรื่องของ aesthetic ความงามหรือว่าองค์ความรู้ภูมิองค์ความรู้ปัญญาของมนุษย์ และการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้มันมาเจอกันแล้วนะครับแล้วเจอกันแม้กระทั่งในโลกของศิลปะนะครับหรือมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็จริงๆเสริมพี่ชนแค่นิดหน่อยค่ะคือความตั้งใจคือเราไม่ได้ต้องการที่จะมาเล่าให้เห็นว่า Anthropocene มันนำไปสู่อะไรหรือว่าณทุกวันนี้เรายืนอยู่บน Anthropocene ด้วยแนวความคิดอะไรของแต่ละคนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วอย่างที่พี่ชนพูดคือไอสหวิทยาไอความรู้หลายๆด้านเนี่ยมันเริ่มหันมาพูดในเรื่องเดียวกันด้วยภาษาส่วนตัวภาษาของตัวเอง อย่างที่งานศิลปะเองก็เริ่มมีการพูดถึงสิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีเรื่องของ Anthropocene เพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ
ครับ ก็ขอฝากนิทรรศการ Landform นะครับภูมิลักษณ์นะครับที่ SAC Gallery นะครับ นะฮะก็นิทรรศการนี้เรา เริ่มแสดงตั้งแต่วันนี้นะครับคือวันที่ 9 พฤศจิกายนนะฮะแล้วก็ไปจบ
ไปจนถึงวันที่ 18 ธันวาคมค่ะ
ครับก็ ถ้าเดินทางมาอย่างไรไม่สะดวกก็ติดต่อเข้ามานะครับเรามีทีมงานที่จะ บอกเส้นทางแล้วก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับผู้ชมทุกท่านนะครับ
ฝากติดตามความเคลื่อนไหวได้ผ่านแฮชแท็กของ SAC นะคะแล้วก็แฮชแท็กของ Landform นะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรสมมติว่ามาถ่ายรูปภาพอยู่ตรงนี้แล้วอยากติดแฮชแท็กแล้วก็พูดคุยกับพวกเราก็สามารถพูดคุยได้ตลอดเลยนะคะ
ครับเพจ SAC Gallery นะครับแล้วก็
IG ของ SAC Gallery ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ